สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีข่าวที่มีประโยชน์กับคนทั่วโลกมาฝากค่ะ ล่าสุดนะคะ ประเทศเกาหลีนั้นพบงานวิจัยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อโควิด ซึ่งระบุว่าหอยเป๋าฮื้อมีสารชนิดหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการยับยั้งการฝังตัวของเชื้อโควิดในเซลล์ของมนุษย์ วันนี้ดิฉันจึงได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านงานวิจัยเกี่ยวกับหอยเป๋าฮื้อ และมีฟาร์มหอยเป๋าฮื้อสายพันธุ์โอกินาวาประเทศญี่ปุ่น หนึ่งเดียวในเขตอาเซียน และอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ วันนี้เราจึงมาร่วมพูดคุยกันถึงงานวิจัยของประเทศเกาหลีในครั้งนี้นะคะ และแขกรับเชิญของดิฉันอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ คุณหมอเหมืองสิทธิศักดิ์เหมืองศิลป์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ต้องถามคุณหมอเลยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนคงอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยที่น่าตื่นเต้นมาก
ครับ
จากประเทศเกาหลีในเรื่องของการยับยั้งเชื้อโควิด
ครับ
ด้วยหอยเป๋าฮื้อ
ครับ
งานวิจัยนี้เป็นมาเป็นไปอย่างไรคะคุณหมอ
คืออย่างนี้ครับ ผมก็เพิ่งได้รับงานวิจัยนี้สดๆร้อนๆเลยนะฮะ
ค่ะ
งานวิจัยนี้เพิ่งตีพิมพ์เมื่อวันที่ 15 เมษา
โอ้
เดือนนี้เลยครับ
ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
2021 ใช่ครับ 10 กว่าวันนี้เองฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์มาใหม่ๆ จากวารสารชื่อ
ค่ะ
Marine Drugs
ค่ะ
หมายความว่าก็คือ ยาจากทรัพยากรทางทะเลนะฮะเป็นวารสารชั้นนำของโลกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หัวเรื่องก็คือว่าการยับยั้งไวรัสโควิดในการเข้าสู่เซลล์ ด้วยสารที่ชื่อว่า crude polysaccharide
ค่ะ
จากสาหร่ายทะเลและหอยเป๋าฮื้อในหลอดทดลอง
ค่ะ
นี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
กลุ่มนักวิจัยของเกาหลีนะครับ หัวหน้าทีมชื่อดร.ยิมซังกุง ซึ่งมาจากสถาบันวิจัยทางเทคโนโลยีชีวภาพทางทะเลโยนัม แล้วก็มาจากสถาบันวิจัยชีวการแพทย์ จากมหาวิทยาลัยกวางเคียวนะครับ ทั้งหมดเป็นทีมค่อนข้างใหญ่ๆเลยนะครับ ค้นพบว่ามีสารกลุ่มเขาเรียกว่าซัลเฟตโพลีแซคคาไรด์
ค่ะ
นะครับในการยับยั้ง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า มันทำงานยังไง
ค่ะ
นะฮะสมมุติว่านี่คือโคโรนาไวรัส
ค่ะ
โคโรนาไวรัสนะ
แต่เขาจะไม่กลมแบบนี้นะคะ
ก็ ไม่กลมงี้มีหนามมีหนาม
ค่ะ
มีหนามนะฮะ
มีหนาม
มานะหนามรอบตัวเลยนะฮะเรียกว่า
ค่ะ
spike นะครับ
อืม
และนี่คือเซลล์ปอด นี่คือเซลล์ปอดเลยนะครับวิธีการของเข้าไปของเขาทำไงนะฮะ
อืม ค่ะ
เวลาเขาก็เดินทางมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้นะฮะมีหนามใช่ไหมฮะหนามนี่เปรียบเสมือนกุญแจนะครับ
มีหนามค่ะ ค่ะ
เขาไขครับเขาจะเข้าไปไขเป็นลูกกุญแจอย่างนี้เลยเขาเข้าไปแตะ
เหมือนเป็นลูกกุญแจอย่างนี้เหรอคะค่ะ
ปุ๊บ
อืม
แล้วเขาก็ไปทำไงเข้าไปขยายพันธุ์
ค่ะ
นะขยายหมดเลยสร้างโครงสร้างของไวรัสแล้วกระจายออกไปเซลล์ก็แตกปุ่ม นั่นคือปัญหาของการหายใจไม่ออก
อืม
นะครับ แต่สิ่งที่ทางเกาหลีค้นพบนี่น่าสนใจมาก
ค่ะ
สารกลุ่มเขาเรียกว่าซัลเฟตโพลีแซคคาไรด์เนี่ยเวลาไวรัสมานะครับโพลีแซคคาไรด์มาปั๊บลูกกุญแจที่เขามีอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาเข้าไปจับก่อน กุญแจเสียครับ
จับตรงหนาม
จับตรงหนามจับตรงหนามทำให้เปรียบเสมือนลูกกุญแจเนี่ยเสียเลย
ค่ะ อืม
เวลาเข้ามาไขกุญแจที่จะเข้าเสือปอด ไขไม่เข้าครับต้องออก
ไขไม่ได้เลย อ๋อ
ไขไม่เข้าประเด็นเป็นอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สารสำคัญสองตัวนี้ อยู่ในสาหร่ายทะเล
ค่ะ
สารสำคัญตัวนี้อยู่สาหร่ายทะเล
ค่ะ
นะครับ ก็จะ มีคนสงสัยว่าอ้าว แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับหอยเป๋าฮื้อ
ค่ะกำลังจะถามคุณหมอว่าหอยเป๋าฮื้อกับสาหร่ายทะเลนั้นมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือปกติเนี่ยในการทดลองนี่เขาใช้สาหร่ายทะเลหลายชนิดนะฮะและหลายชนิดก็สามารถใช้ได้
ค่ะ
หอยเป๋าฮื้อเป็นอาหารทะเลหรือสัตว์ทะเลที่ทานสาหร่ายทะเลเป็นอาหาร
อ๋อ
ทานเป็นปีเป็นหลายๆปี
ค่ะ
ดังนั้นสารสำคัญที่อยู่ในสาหร่ายทะเลเนี่ย หอยเป๋าฮื้อก็กินแล้วก็เก็บอยู่ในร่างกายเป็นปีๆตัวหอยเป๋าฮื้อเนี่ย
ค่ะ
นะฮะมีการสะสมของสารเหล่านี้ในงานวิจัยนี้นะฮะงานวิจัยนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยของบริษัทเราเราก็มีหอยเป๋าฮื้อ
ค่ะ
และเราก็มีอาหารเสริมที่เป็นเกี่ยวข้องกับหอยเป๋าฮื้อชื่ออารมณ์พาวเดอร์
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เราไม่ได้เคลมเลยนะครับว่าหอยเป๋าฮื้อของเราเนี่ยสามารถป้องกันหรือรักษาโรคโควิดไวรัสได้เลย
ค่ะ
นะไม่ได้เคลมเลยนะครับเพียงแต่บังเอิญว่าในประเทศไทยมีเราเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อเจ้าเดียว
ค่ะ โอ้
เรามีสาหร่ายทะเลสายพันธุ์เดียวกับที่ทดลองในงานทดลองนี้เลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกราซิลาเลีย
ค่ะ
กราซิลาลิส
ค่ะ
หรือว่าอูวาลูกาตาหรืออะไรสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยใช่ทั้งหมดซึ่ง
ค่ะ
ที่เขาทดลองอ่ะสายพันธุ์เดียวกับที่บ้านเรามีแล้วก็
อืม
หอยเป๋าฮื้อเรากินอยู่ทุกวันอยู่แล้วเท่านั้นเองครับ
อื มแล้วคุณหมอก็เลยไปเจองานวิจัยตัวนี้
ใช่ซึ่งผมดีใจมาก
มาเป็นเอกสารที่แบบ
ใช่ใช่นี่ฮะนี่ผม
ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆค่ะ
อาจจะพรุนเลยฮะนะครับซึ่งผมดีใจนะว่า คนไทยเรานะครับหรือแม้แต่คนทั้งโลกนี่แหละ
ค่ะ
มีอีกหนึ่งโอกาสที่จะสามารถ ต่อไปอนาคตอาจจะเป็นยาป้องกันไวรัสหรือรักษาหรืออะไรก็ตามนะแต่นั่นคืออนาคตนะตอนนี้เรามีเพียงหอยเป๋าฮื้อที่กินสาหร่ายทะเลชนิดเดียวที่เขาทดลองเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ สิ่งที่คุณหมอเล่ามานะคะเป็นเรื่องของหอยเป๋าฮื้อที่ถูกทดลอง
ครับ
ในห้องแลบ
ใช่
นะคะแล้วก็เป็นงานวิจัย
ฮะ ใช่ครับ
จากชาวเกาหลีนั่นเองนะคะซึ่งวิจัยออกมาให้เห็นประโยชน์ของหอยเป๋าฮื้อเผอิญมีหอยเป๋าฮื้อที่ตรงกับสายพันธุ์ที่วิจัยแล้วก็สาหร่ายทะเล
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่ ถูกต้องฮะ
ที่ตรงกันเพราะฉะนั้นอยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ใช่ ครับ ผมก็อยากจะฝากนะครับว่าครอบครัวตัวเรานะครับเวลาออกไปไหนต่อไหนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังครอบครัวก็สำคัญนะครับอยากให้ช่วยกันดูแลไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับหรือเด็กๆและสิ่งสำคัญก็คือว่า อยากส่งความรัก
ค่ะ
ความปรารถนาดีนะครับจากเราชาวAOVAให้กับพวกเราชาวไทยทุกคนนะฮะขอให้แข็งแรงปลอดภัยปลอดจากโรคโควิดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับชาวโลกเลยก็ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการป้องกันตัวเองจากเชื้อโควิดนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้ววันนี้เป็นเวลาของรายการแล้วนะคะฟุกและคุณหมอเหมืองลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ